ครเนี่ยให้มาดูแล
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะโดย ไปรับพระศิวลึงจาก พระมหากษัตริย์นะเพื่อมาประดิษฐานแล้วก็ปฏิบัติพระศิวลึง โดยครอบครัวของพราหมณ์ครอบครัวนี้
อืม
ทำการพิธีบูชาพระศิวลึง
อืมอืม
ในลักษณะของการ เหมือนตัวแทนของพระมหากษัตริย์ บูชาเทพเจ้าด้วย บูชาพระมหากษัตริย์ด้วย
อื
ในลักษณะนั้นนะ
ม โอเค
ฉะนั้นคนที่จะมา บูชาพระศิวลึงได้ก็จะต้องได้รับ แต่งตั้งมาจาก พระมหากษัตริย์ หนึ่ง สอง อาจจะได้รับการ แต่งตั้ง จากครอบครัวของตัวเองในฐานะที่เป็นอาวุโสสูงสุดเท่านั้นนะ
อื ม
นี่คือตามคติของเขา
ค่ะ
ซึ่งจารึกก็บอกเอาไว้อย่างนั้น
ค่ะเอ่อค่ะตอนนี้ก็เราก็ได้เคลียร์ประเด็นนะคะที่สงสัยว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ทำอะไรแล้วคนทั่วไปมาได้ไหมก็คือมันเป็นตามเฉพาะที่อาจารย์ได้บอก
ใช่
อาจารย์คะแล้วหนูส่งเคยไปนครวัด ที่มันใหญ่ๆอย่างนั้นเหมือนเขาว่าเข้ามาเฉพาะ ราชาอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะอันนั้นคือคนทั่วไปไม่ได้เข้าไปได้ใช่ไหมคะในนครวัดอะไรอย่างนั้นที่มันเป็นที่ใหญ่ๆอย่างนั้น
มัน จะมีบางส่วนนะซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปได้แต่เป็นการเข้าไปในพื้นที่ที่เขาจัดให้
อื
บริเวณรอบนอกนะอย่างที่ปราสาทสะดอกก๊อกธม
ม อ๋อ
ในส่วนบริเวณรอบนอกกำแพงเราจะเห็นท่อสมสูตร คือท่อที่สำหรับการเทน้ำหลังจากที่สงศิวลึงแล้วออกมานอกกำแพง
อืม
ซึ่งอาจจะอนุมานได้ว่าบริเวณนอกกำแพงอาจจะเป็นที่ให้ประชาชนทั่วไป สามารถเข้าไปรับน้ำสงจากองค์ศิวลึง เพื่อที่จะไป ทำการบูชาไร่นาสาโทของตัวเองให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะความเชื่อของเขา อย่างนั้นได้ แต่ในส่วนของตัวกลางปราสาทเป็นหัวใจกลางปราสาทก็ มีแต่คนสำคัญที่สามารถเข้าไปได้ อย่างที่ปราสาทพนมรุ้งเราก็จะเห็นทาง ช่องทาง ส่วนมากก็จะมีช่องทางที่เป็นช่องทางบริวาร จากช่องทางหลัก นะเห็น เวลาเดินเข้าไปก็จะมีช่องด้านข้าง นะส่วนนั้นก็อาจจะเป็นที่ที่ให้พวกข้าราชบริพารทั่วไป นะสามารถเดินเข้าไปได้แต่อยู่ในพื้นที่จำกัด
อืม ก็ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะที่ได้มาเคลียร์ประเด็นว่า อะไรคือศาสนสถานแบบนี้แล้วก็ทำเพื่ออะไรแล้วทำไมต้องสร้างแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณพระอาจารย์ที่